นี่เอาถ่ายนั่งสิ
ให้ทาย
ไพ่เหรอ มากำลังข้าวกำลังผิด
เออ
บักพร้าวขึ้นหน่วยใหญ่เถอะลูก
ซื้อมาหน่วยละ30 40 ตัวนี้
ครับกำลังสั้นบอกความครับ
บักพร้าวได้คนหน่วยซ้ำนี่แล้วลูกหน่วยได้10 บาทนี่
อยู่ใส่หน่วยละ10 บาทเดี๋ยวนี้
นี่อันไป
ไปเอามาขายไปครับไปเอามา
ขายแบบสดๆเลย ไปจะกินคนเดียว
ที่กินยังไงเดี๋ยวนี้
กินหมดเลย
ฮะเจาะนี่บ่
นั่นแหละแล้วแต่กระดูก
ไปเอามาเลย ไปเอาจอกมา แล้วก็เอาซ้ำถ้วยใหญ่มานำมาขูดกับข้าว น้ำมะพร้าวมันต้นจอกไปแล้ว มันสิได้บ่จอกนี่มันสิล่นออกได้นี่ไหลสะสะมันได้
โน่นเราแก้แต่ก็กินก่อนเลย
เอา ปวด
อย่าว่าได้บ่พวก
เห็นบ่
อย่าว่าได้บ่พวกเครื่องของบ่เป็นแนวเด้สุ
กิน
ล่นเลยแล้วนี่ถ้าเบิ่งรอดนี่
เดี๋ยวกินก่อน
กินให้เบิดนะ
ว่าข่อยว่ากินดีกว่าข่อยกินแต่เผือกมัน
เป็นไหนแซ่บบ่บาดนี่
แซ่บบ่ครับ
ส้ม
อย่ากินคนเดียวอะไร
ส้ม เนี่ยขูดบักพร้าวแบบเทาตัวนี้บักพร้าวก็เทาเนี่ยขูดบักพร้าวก็เทา
คนกระเทา เอาอันนี้ไผ่
แต่บ่เทา
ครับ
จับไว้จับไว้ บัง จังสิ อย่าติงดูอย่าติงดู
เดี๋ยวมันสิสั่น
เดี๋ยวบ่ให้ขูด
แล้วมันแล้วหา
เจ้า อย่าไปจับแหนนครับปะนั่น
มันสิหักเลย
คันขูดแล้วเจ้านี่เบิ่งนี่เห็นบ่
นี่ครับ
จะว่าอีหยังที่เขาก็เฮ็ดเตรียมหมดจะว่าบักพร้าวบ่ได้นี่ลูกกินเล่นหมดเลยเด้
กินเหรียญเข่าก็เอาไว้ทำมาหนึ่งมื้อแรง
ทั่วก็เอาไว้กับบักพร้าวคนๆเจกันกินได้ว่าจี
กะทิเฮาก็มีเด้กะทิยังซื้อมาเด้
ใส่กะทิน้ำเลย ห้ามข้าง
อันนี้บ่พอดอกบ่มัน
มันไม่กี่ว่าลูกหน่วยเดียวนึง
เอาบ่ได้หลายเลยนี่มันข้างนอกมันบ่ดีแล้วนี่เอาเฉพาะข้างใน
เฮาสิได้แต่ข้างในหน่อยๆนึงเลยลุง
มะพร้าวของเที่ยเขามาไว้โดนมันปอกเปลือกแล้วไว้โดน
บักพร้าวก็เน่าเวิดมันบ่สดแม่ลุงสดก็คือแบบอยู่ในเปียกเลยแม่
อาจสิบ่แก่นำบ่แก่เท่าใด
บ่แก่เท่าไหร่แต่ว่ามันคือในอันนี้มันก็หลายเลยลุง
นวล
นวลมันหลายหลายจริงๆแต่ว่าน้ำก็บ่เสีย
โอ้ย
หักออกอะ
ของหมู่เจ้ามันสิได้เมียเอากับเมียให้หมู่เจ้าบ่นอนนี่
ซื้อมาได้10 ปีแล้ว
ก็แจ๊กๆๆนี่ก็ใกล้หักแล้วตาย
ลุงตั้งแต่หลายปีเลยนี่ตอนแม่ซื้อ ประมาณ3 ปีแล้ว
จังซื้อใหม่ซื้อแข็งๆเป็นสแตนเลส
โอ้อยู่บ้านราคาอันละ25
พ่อไปปิด
โหเกิน
มาพอแล้วพอแล้ว
ลุงเจ้าเฮ็ดหรอบ่
ไปเด็กหน่อยไปมันตายไปหลายกับผมมีประโยชน์พูนย่างอีกกิโลหนึ่งเหมือนเด้
ฮะ
อีกกิโลหนึ่ง
โอ้ยขนาดไปเดินนะ
พ่อใหญ่ท้องใบไว้ใส่อ่ะ
ไปขายของ
ฮะ
เจ้าไปขาย
หาเฟื่อนบ่หาเฟื่อน
ไป
อ๋อไปหาเฟื่อน
ลุงอาทิตย์หน้าแต่ลุงสิมีแนวเฮ็ดบ่
จักหาอ๋อเออ
ลุงเพราะต้นไม้ ลุงต้นไม้เขียวๆคนใหญ่ๆอยู่นี่แต่ว่ามันไปใส่
ใช่
เขียวแบบเขียวเมื่อต้นเลยไหม
ใบนั่นน่ะ
อืม
มันฮอดหน้าฝนเนี่ยสิเกิดมาใหม่
บ่
ตาจำได้ว่าพ่อใหญ่ท่องไป
เขียวแบบเขียวเมื่อเลยลุง
ตาจำได้ว่า
มันบ่แม่นต้นไม้มันเป็นต้น
ลุงค่อยเฮ็ดให้ได้กินนะจ๊ะ
กินแบบบ่ต้องใส่กะทิบ่ต้องใส่ถั่ว
ตั้งแต่นี้
มีน้ำ
น้ำขังเห็นบ่น้ำฝนตกตั้งมือพุ่นได้ไผนี่น้ำฝนตั้งมือพุ่นได้ใส่หน้าไผเอา
นั่น
สีของลูกนี่บ่เลื่อนนี่
นั่นนั่น
บ่มีน้ำ
พุ่นบ่
นั่นนะ
ไอ้ที่มีต้นไม้พุ่นน่ะมานี่เอาตองนี่มาตัดอันเหลืองๆพี่เขาไปตัดเออมาเอามีดมา
หาไปหาตรงนี้แหละ
ถือไว้ เฮ้ยตัดเฉียงๆตัวเนาะตัดเฉียงๆตัดตรงๆมันบ่ขาดแล้ว
ตัดก็บ่ขาด
พุ่นพุ่นพุ่นมา
ไม่อยากตัด
บ่ขอข้าเจ้าเลยเนาะ
ฮะเขาเจ้าใส่
บ่ขอ
ขออย่างคนบ่มีมึงจะขออย่างขอผ้าบ่
หน้า ขอผู้ลุงตัวเนาะให้หน้าผู้ลุงนี่นี่แหม
น้องป้าบ่
ขอเขาเจ้าองเด้
ขอไปขอจะขอบ่
นี่เด้กับฟัง ว่า หูเจ้าว่าหน้าไผนี่
น่ารู้
หน้าลุง
สิขอเขาเจ้าใส่อีก
แต่ขอเจ้า
เอาไปตอง
ไหม
เอาใบตองนี่แหละมันบ่งามอันนี้ต้องตัดออก
ใบตองมันก็มีแต่อันเหี่ยวๆไป ใบตองโต้ถึงความกระปูกมา
เอาใบตองแห้ง
ใบตองกระปูก
เอาไป
เอามาจิ้มเล่นกันนะ ฮะ
ถือเอาถือเอาถือเอา เอาพอแล้วพอแล้วไป เอาถือเอานายตาย ไปไป บัง เป็นหอมพร้อมไป
ไม่ช่วย
ยายแก่ยายแก่สั่นยายแก่สั่น
ลุงมั่งมาหอนหนึ่งโลด
เอาใส่บาเอาใส่บา ไป
ตามนี้มันหอนหนึ่งโลด
บ่แล้วก็ตัวไปหั่นล่ะ
ว่า
100กว่าเมตรหั่นตัวเนาะ ย่างกลับไปก็มาก็200กว่าเมตรหั่นล่ะ
สองเลย
หรือว่าก็300ย่างกลับไปกลับมา ย่างอ้อมหน้าบ่เจ้า เจ้าย่างอ้อมให้หน้าบ่กิโลหนึ่งแน่นอน ย่างอ้อมเป็นวงกลมเลย
ไปจ้ะ ยังได้ไหม
มันบ่หักมันบ่กระเด็นใส่ตาก็ดีแล้วตัว
นี่ก็อาวุธไปเลย นี่ว่ะ นี่ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ฮ่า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  ฮ่า ฮ่า
แบกหลายอันเนี่ยไผฮะ แบกหลายอันน่ะหนักบ่กันไหม
วันนะครับ
แบกกล้วยแบกใบกล้วยแม่นบ่ตองกล้วย
โอ้แขนไม่แท้แขนไม่
บ่หนัก อย่าไปนั่นกัน
แท้
มามามาเร็ว
กินกะกินน้อยๆแขนแขนน้อยๆ โอ้ยที่จอย
ไปแต่เบื้องรอดจังหน่อยนี่ก็ตายแต่เบื้องรอด
ว้าวเลย
คนเฮามันสิมีช่วงใหญ่ช่วงน้อยอยู่
ได้มีเชือกหน่อยอยู่ได้
ตอน จังซี่บ่ต้องเว้าถึงเลยบ่ทันรู้ว่าไผใหญ่ไผน้อยดอก พู้นตอนที่เขาโรงเรียนมัธยมพู้น ตอน14 15พู้นไผ ตอน14 15 16 17พู้นมันสิใหญ่ ตอนนั้นถ้าออกกำลังกายสิโตใหญ่ เดินทางกลับนะครับ ไปตัดใบกล้วยครับ ตัดหาตองกล้วยมาไว้สักปิด บังข้าวหลาม เอาไปตากไว้ก่อนนี่ตากนี่ พี่ตากทั้งพี่ทั้งพี่ ตากผ้าใส่หมวกอันนี่ ตากแดดเลยนี่ พี่แม่ พิงใส่ทั้งนี้ พิงดีๆพิงดีคุณไพ
อยาก
อันที่มันล่มอ่ะเอาขึ้น เนี่ยพาดไว้ เนี่ย พาดไว้ดีเห็นบ่มันล่มนะออกรุดล่ะ นั่นแหละนั่นแหละ โอเค จังน้อยก็สิคั่นกะทิแล้วครับ มันโอเคบ่บุกะทิก็ได้ มันบ่ บ่มันก็กินซ้ำนี่แหละเนาะตายเนาะ เนาะคุณไพเนาะ เฮ็ดซ้ำได้ก็ซ้ำนั่นล่ะเฮาเฮ็ดเทื่อแรกครับ
ลุงก็ไปใส่น้ำตาลใส่ชูรสใส่รสดี
ว่าแล้ว
ใส่บักเขือเขียน้ำ ใส่บักฮุ่ง เต็มขันเลย
เปื้อยน้ำร้อน มือขาวเลยตอนนั้นนี่
ลุงน่ะล้างมือไป
ป่านนี้ว่าท่านล่ะเชื้อโรคตายเบิดล่ะ มันสิล้างให้หยังเจ้ามาจุ่มเบิ่งดูมือ เอามือมาจุ่มเบิ่ง
<laughs> จะบ่งู
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนบ่ไหวครับ เศร้าก่อน
ไปผ้าโขนนูเลยลงขวกเลย
ฮ้อน
กับปูหน่อยๆก็ล่มนะไป <laughs>
ร่มตัวเนาะอันน้ำเนี่ยน่ะว่าแม่นธรรมดา
น้ำหน่อยๆก็ร่วมกันนะอยู่ต่ำๆนี่อยู่ไป
ต้อง มีความเข้มให้
ย่างขาล่ะ
หลายเติบจังหน่อยครับ
โอ้มันก็บ่แซ่บเป็นตัวมันบ่แซ่บบ่
เพราะว่าเราสิใส่ผักถั่วดำอีก
ใส่บักเขือเคี่ยนำ
ถั่วดำก็ต้องเอาไปต้มให้สุกก่อน
เด้อ
มีหลายขั้นตอนครับเฮ็ดตาม คนอื่นเขาเราบ่ได้เฮ็ดเองเรา บ่ได้ความคิดเองจริงๆ ข้าวหลามทางภาคอีสานเขาสิ กรอกข้าวใส่ในกระบอกไม้ไผ่แล้วก็เอาไปเผาเลย แช่น้ำไว้จักหน่อยแม่นบ่
ลุงเฮ็ดจั่งใดแต่ลุงมั่วเอาบ่นี่ลุงใส่นี่
ม่วนแหล้ว
ลุงก็บ่ใส่เอาหาลุงมั่วปานนี้แต่ลุงก็บ่ใส่ ลุงก็บ่ใส่เจเจนบักฮูเจปลาแดกใส่รสดียัดเข้าไปฮอด
อย่าสิมาเว้ามั่ว กินบักอัน
ลุงหันมั่วก็ใส่อีก
ข้าวโพดคนเดียว กินข้าวโพดคนเดียว
สิยายฮอดข้าวโพดไปบึงเคยเห็นลุงมีฮอดข้าวโพด
ว่าสิใส่เอาข้าวโพดเอามาใส่อันนี้ เด็กน้อยกินเบิดจ้อยครับบ่ได้กินจ้อย เพิ่นอยากกินหลายคือบ่บอกลุงมื้อเช้าว่าให้ซื้อจัก2ถุง
จ้าก็กินเหมือนผู้ใหญ่คือเก่า
มากินหลายปานนั้นก็ซื้อหลายๆตัวเนาะของเอาไปซื้อแต่น้ำ
คือถังนึงเลย
ซื้อ3
ถัง
บ่แม่นซื้อ3ถุง50บาทเพิ่นสิลดให้10บาท
ก็บ่ซื้อว่าโอ้ยขนาดเอาเงินมา
ไผเคยซื้อบ่3ถุงบ่เคยซื้อบ่3ถุง50
แม่ก็อยู่หายใจสี่ถุง หาถุง อ๋อชื่ออยู่หาถุงแล้วแม่ชื่อ
ถุงเดียว20บาท2ถุง40 3ถุงมันต้อง60บ่เพิ่นก็ ลด
ลุงยืมเงินใน5
ถ้าซื้อ3 ถุง
บาท ลุง ขอเงินใน5 บาท
เออชื่ออ่ะ
เจอโคตร มันบ่ครบนี่ลุง เงินจะ15 บาทมันบ่ครบ ที่อยากจะได้สามฝัก สามฝัก ฝักกันแล้ว
ฝักละ20นี่4นี่เพิ่นให้มา4ฝัก หลายบ่บัดนี้มันหลายโพดอิ่มแล้ว
บัวคอยกระดูกกวางมัน
เขาโคตรไม่ดวกจวง ลุง
ถึกแกนใน
ดูกจวงมันบ่ ลุงแต่ลุงจะกลับตี3:30เลยลุง ตี3:30
ใส่สิได้กะทิอัน <laughs> กะทิกล่องเลยมั้งเฮาผสมรวมซะอีก
ลุงบาล้างมือยังจุ่มมันอยู่เลยลุง น้ำดำหมด
ดำตัวเนาะน้ำใส่อัน
คุณเลยลุงต่อยมันคุณเลย
อ้าว น้ำกะทิมันก็สิจั่งซี้ตั่วเนาะ
ลุงต่อยมันคุณเลย
แม่นบ่ไผ
บ่แม่นว่าดิ <laughs> บ่แม่นลูกตบบักไผเลย
หั่นกะทิพอแล้ว จากหั้นก็สิต้มถั่วดำครับ ต้มถั่วดำให้สุกเรียบร้อยก่อนจั่งสิเอามาใส่ ใน ข้าว ในภาชนะสีขาว
แม่นบ่ อ๋อ
ไปไปไปเอาไป ตั้งไฟไป นี่เอาถั่วดำไป